5 ไฮไลท์ของ All New Yamaha Aerox 2025 มีอะไรใหม่บ้าง มาดูกันเลย 1. เปลี่ยนดีไซน์ของไฟหน้าใหม่ ข้างในจะเป็นโคมโปรเจคเตอร์ โดยที่สำคัญคือไฟเลี้ยวย้ายจากบังลมด้านหน้า มาอยู่โคมเดียวกันกับไฟหน้าค่ะ 2. จอมาตรวัด cockpit แบบรูปแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตเหมือนขี่รถแข่งในสนามมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญจะสังเกตเห็นองศานะคะของหน้าจอนั้น เอนเข้าหาผู้ขี่มากขึ้นทำให้เวลาขี่เนี่ยลดแสงสะท้อนมองเห็นจอได้ชัดขึ้น 3. ดีไซน์ท่านั่งของพักเท้า ดีไซน์ใหม่เวลาเราขยับยกส้นเท้าขึ้นแบบนี้ทำให้นึกถึงขี่รถสปอร์ตในสนาม 4. โช้คด้านหน้ามีการขยายแกนจากเดิม 26 มิลเป็น 30 มิลทำให้การขับขี่ได้ดีมากยิ่งขึ้น 5. อัปเกรดเบรกหลังจากดรัมเบรกเป็นดิสเบรกทำให้การขับขี่นั้นมีความมั่นใจและปลอดภัยยิ่งขึ้นในช่วงเบรกสำหรับไฮไลท์ detail อื่นมีมากกว่านี้อีก ใครอยากรับชมเต็มๆนะคะ ไปดูที่รีวิวที่แอดพลรีวิวช่องทางออนไลน์อื่น และสำหรับค่าตัวของ All New AEROX ก็คือ 85,900 มีให้เลือกอยู่ด้วยกัน 3 สีเลยก็คือ สีเทาดำคันนี้ สีเทาน้ำเงิน และสีน้ำเงินนั่นเอง ใครสนใจไปติดต่อได้ที่ Yamaha ใกล้บ้านคุณทั่วประเทศ